Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย ออลนิว อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพพลิกโลก
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my
เจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้พี่โบ๊ทก็เอามาจาก
ครับผม
Mazda สามไง
อือฮึ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเอาใหม่
อือฮึ
ถูกต้องนะ เพราะว่า Corolla เองเนี่ยก็คือ C segment ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
สำสำหรับ Mazda สาม เองก็คือ C segment เหมือนกัน
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าเจ้าตัวถังสองคันเนี่ยมันถูกยกเป็น cross แล้วก็ทำให้มันเล็กลงหน่อยเพื่อความกระทัดรัดในการออกแบบของรถ
อือฮึ ครับผม
เราก็เลยจัดว่าให้มันเป็นอยู่ B บวก ซึ่งจริงๆแล้วมันคือ C ทั้งคู่นั่นแหละ ถูกต้อง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่โบ๊ทเจอศึกหนัก เพราะว่ารถตรงรุ่น ออกมาใหม่กับเจอแชมป์ Car of the Year เนี่ยนะพี่โบ๊ท
มัน ผม ผม
เริ่มเลยดีกว่าอย่ามาพูดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็บอกว่าศึกหนักอะในบางเรื่องพี่ แต่ก็คือบางบางอย่างผมก็ โอ้ยได้เหมือนกันในตัวของ Corolla Cross เนี่ย
เริ่มต้นนี้ก็เอาอะไรไฮบริดมาแล้ว
เอาถูกดิพี่
ดูดิ
เพราะเพราะเราต้องบอกว่า อ่าเป็น C segment เหมือนกัน แล้วก็ราคานี่เท่ากันพอดีเป๊ะ
ถูกต้อง
อือฮึ
ไม่อยากจะฟังพี่โบ๊ทโม้แล้ว มีอะไรว่ามาว่ามาให้หมด
อ่า
เดี๋ยวผมจะ ว่ามาปุ๊บเดี๋ยวผมจะตบ ตบอย่างนี้เลย
<laughs> อ่าอ่าอ่าเอาเราเอาเราเข้าภายในก่อนแล้วกันนะพี่ ผมเริ่มจากตรงในส่วนของ cockpit ของผู้ขับขี่ก่อนแล้วกันพี่นะครับ ก็ในส่วนของ dashboard ข้างหน้านะครับ หน้าจอก็คือเป็น อ่าตรงกลางในส่วนของ เข็มความเร็วนะครับ ก็คือจะเป็นจอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว ต้องบอกว่าคล้ายเดิมนิดนึงคือตัวหนังสือบางบางบางตัวอ่านยาก นะครับ แต่ก็ในในการของให้สีอะไรชัดเจนดีนะครับ ส่วนในจอ แอล อี ดี นะครับก็จะมีในส่วนของเข็มความเร็วนะครับ แล้วก็มีบอกถึง เขาเรียกว่าระบบเตือนความปลอดภัยต่างๆนะครับ แล้วก็มีบอกตัวที่ว่าตอนนี้เราใช้เครื่องยนต์หรือว่าใช้แบตเตอรี่ในการขับขี่หรือว่าใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็มีการเปิดของระบบ อุปกรณ์ต่างๆ ในระบบของความปลอดภัยนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น ต้องเรียกว่าเป็นวัดรอบวัดรอบนะครับ แต่คือไม่ได้โชว์ตัวเลขนะครับ ก็จะเป็น จะบอกใน ช่วงระหว่างของ charging นะครับ ช่วงของนี้เป็น Eco แล้วก็ช่วงของที่เป็น Power นะครับ
อ๋อโอเค
อือฮึ
มาดูของผมบ้างนะพี่บอส ของผมเนี่ยนะ
ครับผม
ของเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยนะ จะถูกแบ่งออกเป็นจอวงกลมสามอันนะฮะ
อือฮึ
ตรงกลาง จะเป็นดิจิตอล
ครับผม
ขนาดกลางละใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยล่ะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะพี่โบ๊ท
อืม
แม้กระทั่งเข็มความเร็วก็เป็นเข็มแบบดิจิตอลแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยนะคุณผู้ชมพี่โบ๊ทเปลี่ยนหน้าจอได้
อื
เปลี่ยนเป็นแบบอ่าไม่ต้องเป็นเข็มก็ได้เปลี่ยนเป็นเป็นลักษณะของรถ
ม
ขึ้นมาแล้วก็บอกความเร็วอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็จะบอก
อืม
surrounding ฟ้องขึ้นมาบอกหมดอะรถรถหลังในมุมอับแทนที่จะมีตรงแค่ตรงกระจกมองหลัง ที่ขึ้นมาเนี่ยนะพี่โบ๊ท
ครับ
มันคราวนี้มันมาบอกตรงตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรงตรงจอกลางด้วย
อือหืออือหือ
เพราะฉะนั้นของผมนี่เป็น fully digital อ่ะพี่โบ๊ท
โน่น พี่จริงๆมันก็บอก
ไม่ต้องไม่
มัน
ไม่ต้องนับเป็นนิ้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไงแต่จอผมใหญ่ไงแล้วขอโทษขอโทษ
ครับ
พี่โบ๊ท
ครับ
คุณผู้ชม
ครับ
รู้จัก โฟร์ เค ไหม โฟร์ เค อ่ะ
โอ้โห
ชัดแบบนั้นอ่ะ
จริงๆมันก็ชัดเหมือนกันแต่ของผมแค่บอกว่าตัวหนังสือผมเล็กแค่นั้นเองแล้วก็ช่องแอร์ก็ใหญ่โตกว้างขวางใช้ได้นะครับในส่วนของตรงกลางก็โอเคในส่วนของช่องแอร์ก็สามารถวิ่งไปข้างหลังได้สบายพี่ไม่เป่ามือเหมือนมาสด้าอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน Mazda ซี
อืม
เอ็กซ์ สามสิบนี่แหละ ไม่ต้องเหมือนอะไรเลยเหมือนคันนี้เลย
อีกส่วนหนึ่งที่เขาสามารถใช้งานควบคู่กันไม่ได้คือระบบ T-Connect นะครับก็คือสามารถติดตามรถได้สามารถบอกได้ว่ารถขึ้นถึงระยะการเข้าศูนย์บริการหรือยังสามารถในช่วยเหลือต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับตัวของ T-Connect นะครับ นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่บอกว่ามันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วของ Toyota ในส่วนของช่อง ยู เอส บี นะครับ คือเขาเอามาติดอยู่บนหน้าจอ ที่เป็นระบบของไอตัวหน้าจอเก้านิ้วเลยคืออยู่ส่วนข้างบน
อ่ะนี่มาดูของผมนะพี่โบ๊ทนะ
ครับผม
ในส่วนของจอกลางเองเนี่ยนะฮะก็ แปดจุดแปด นิ้วนะ
ครับ
ทำไมจะไม่ก้าวไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ของเขาบอกว่า
แต่ของของพี่เป็น
แปดจุด
ของพี่เป็นตามยาวเดี๋ยว
ใช่อันนี้เป็นตามยาวแต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นแนวสูงอาจจะขึ้นมาบังไงพี่โบ๊ท
อืม
ของผมนี่ไม่บังเลยนะเป็นแบบแนวตาแล้วก็ไปต่อต่อไปที่ฝากระโปรงได้เลยเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะระบบทุกระบบ ทั้งคันเนี่ยนะครับอยู่ที่จอกลาง
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนแล้วก็เลือกพี่โบ๊ทอยากจะปิด lane keeping อยากจะนู่นอยากจะนี่
อืม
ได้ทั้งหมดนะสามารถที่จะเลือกเป็น choice ออกมาได้เลยนะครับ
อืมอืม
ผมชอบการออกแบบภายในของซ้ายด้านซ้ายและด้านขวาของเขาเนี่ยนะ
ครับ
รถหลายๆคันเนี่ยอย่างของพี่โบ๊ทเองแม้กระทั่งตรงแผงประตูเนี่ยมันจะเหมือนกันใช่ไหมซ้ายกับขวา
ครับ ครับ
Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยนะพี่โบ๊ท
ครับ
ไม่เหมือนกันนะซ้ายและขวาคนละดีไซน์
อื
อ่าการวางเส้นของเขาเนี่ยเส้นเส้นสายของเขาที่ขึ้นไปบนหน้าปัด
ม
ที่ขึ้นไปบนเรือนไมล์ขึ้นไปบนหน้าปัดแล้วกลับมาด้านเนี่ยนะเป็นเส้นโค้งไปทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะพี่โบ๊ทว่ามาในส่วนของ
อ่ะ
คอนโซลกลางครับพี่โบ๊ท
อ่ะในส่วนลงมาจาก
ในส่วนลงมาจาก
อ่า ในส่วนของแอร์กับคอนโซลกลางก็ก็เมื่อกี้เราก็พูดถึงกันไปนิดหน่อยแล้วในส่วนที่เขามีช่องเจาะ ที่มีแปะฝาไว้ก็คือเขาไม่ได้ติดอะไรเพิ่มมาให้เลยเสียดายน่าจะมีให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ พอลงมาข้างใต้แผงตรงนั้นนะครับก็จะเป็นช่องที่บอกว่าใส่โทรศัพท์วางได้ทั้งเครื่องแม้แต่เครื่องใหญ่ๆอ่าที่เป็นขนาดหกนิ้วเจ็ดนิ้วก็สามารถใส่ได้พอดีนะครับแต่เสียดายเสียดายเพราะว่าเขาน่าจะเป็นอ่า wireless charger ให้ด้วย
มาดูมาดูของผมบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
ก็ลงมาที่เกียร์นะครับ ก็จะมีอ่าผมค่อยๆไล่ลงไปนะ ก็จะมีที่เจอที่ที่เจอก่อนนะคุณผู้ชม ก็จะมี sport mode เนี่ยมี sport mode
ครับ
แล้วก็ on off นะฮะไม่มีไม่มีโหมด economic นะครับ เพราะว่า Skyactiv เนี่ย ไม่ค่อยกินน้ำมันอยู่แล้วไง
No
มีเบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ใส่มาให้
อืม อืม
แล้วก็มีออโต้โฮด้วยเบรก้
โอ
สำหรับคนที่กลัวศีรษะจะติดนะฮะสำหรับรถประเภทนี้เองเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาเว้าขึ้นไปให้สำหรับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยนะพี่โบ๊ท
อื
เขาเว้าขึ้นไปให้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศีรษะของคนเองเนี่ย
ม
ที่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยพี่โบ๊ทนั่งไม่ได้หรอก
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะของคอสของคอสก็เป็นเหมือนเหมือนกับพี่เหมือนกันก็คือเป็นเป็นหลุมเป็นหลุมคือให้ให้ศีรษะอยู่ได้ เหมือนกันครับมีเหมือนกันแล้วก็ผมก็ของคอสก็มีซันรูฟ มาให้เช่นกัน นะครับ
เนี่ยดูในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ
ครับ
แน่นอนนะครับว่าเครื่องยนต์ของเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วแบบจะเอาแบบเป๊ะๆก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี
อือฮึ
นะครับ สี่สูบ นะครับ แล้วก็เป็น direct injection ก็คือฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้เลยนะฮะ
อือฮึอือฮึ
กำลังม้าสูงสุดก็เลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับที่ หกพัน รอบครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที
โอ
แล้วก็ขอโทษทีฮะ
้
ขอโทษครับพี่บอส
ครับ
เกียร์ของเขาเองเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแท้ๆฮะ ไม่ใช่ ซี วี ที
โอ้โห
ขับมันกว่าเยอะ
ครับผม
และเป็นอัตโนมัติแบบ Skyactiv ด้วยครับ
ได้ครับแต่
ได้ครับ
อ่ะมาที่เครื่องยนต์ของ Corolla Cross กันนะครับพี่ นะครับก็เป็นเบนซินสี่สูบนะครับขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรแต่ถ้าเอาตรงตัวก็ หนึ่งพั เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เป็น วี วี ที ไอ นะครับ ก็ตามสไตล์ของเครื่องยนต์ Toyota เขานะครับ ให้กำลังสูงสุดนะครับพี่ก็อยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที อ่า อันนี้นี่
น้อยมาก
อันนี้คือส่วนของเครื่องยนต์ ในส่วนของเครื่องยนต์
น้อยมากๆนะ
มาที่ มอเตอร์ไฟฟ้ากันบ้างนะพี่ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีแรงดัน หกร้อย โวลต์นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เมื่อเอามาผสมปนเปเขย่ารวมกันแล้วนะครับพี่ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ก็ต้องบอกว่าของผมยังไงก็ในเรื่องความประหยัดเนี่ย ได้ แต่อาจจะไม่สนุกเท่าพี่ แต่ก็สนุกได้ในบางจุด ที่เราอยากจะสนุกก็สามารถสนุกได้พี่
พูดถึงความสนุกนะ ผมกลับมาที่พวงมาลัยผมหน่อยนิดนึง
อ่าฮะ
ผมกลับมาที่พวงมาลัยนะคุณผู้ชมนะฮะ ทำไมรู้ไหมผมมี paddle shift ด้วย
ของผมเป็นไฮบริดไงพี่มันเลยไม่มีอ่าฮะ
แล้วผมสามารถที่จะ control ทุก ๆ อย่างอยู่ที่พวงมาลัยได้ ไม่ว่าจะเป็น info info อะไรต่างๆ นะฮะ
อื
control วิทยุ
ม
Active Cruise Control ด้วย
โอ้ คันนี้ก็มีครับพี่
เองได้ตามข้างหน้าได้กะระยะให้ได้
คันนี้ คันนี้ก็มีครับพี่
พี่บอสเรามาในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้างดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะเพราะว่าโอ้โหจริง ๆ แล้วสองคันเนี่ยนะพี่บอส
ครับ
ก็มีอะไรคล้าย ๆ กัน แต่ว่าระบบที่แบบแตกต่างกันเยอะนั่นก็คือ Mazda เขาใช้คำว่า i-Active Sense
ก็ในส่วนของ Toyota มันก็เขาก็ที่เขาใส่มาก็เป็น Toyota Safety Sense นะครับ ก็
ครับ
หลายๆค่ายก็เริ่มมีระบบตรงนี้ใส่กันเข้ามากันเกือบทุกยี่ห้อแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างพี่กบที่
นะครับ
ขาดไม่ได้อ่าฮะก็จะเป็นกล้อง
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็สะดวกต่อการจอด หรือว่าสะดวกต่อการถอยทั้งหลายแหล่
ของผมผมก็จะพูดแบบกว้างๆนะฮะเอ่อก็คือระบบการเข้าโค้งแบบเขาเรียกว่า G Vectoring Control Plus พี่เบิร์ต
อืมอืม
ตอนเวลารถเข้าโค้งเนี่ยรถก็สามารถที่จะชะลอความเร็วแล้วก็เร่งรถเร่งออกจากโค้งได้
อือหือ
ทำให้น้ำหนักการถ่ายการทำให้น้ำการถ่ายน้ำหนักระหว่างหน้าไปหลังเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำให้รถเข้าและออกโค้งได้ดีมากขึ้น
อือหือ
แล้วก็เกาะโค้งด้วยพี่พี่โบ๊ทสำหรับ G Vectoring Control มีระบบหยุดรถ
อืม
เมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาเนี่ย ตอนถอยหลังเนี่ยนะพี่โบ๊ท
อ๋อ
สมมุติรถมันมาจากข้างหลังแล้วเรามองไม่เห็นแล้วเนี่ย
อ่า
i-Active Sense เบรกให้เลย
ถ้า โอเคถ้าถ้ามีรถมาแต่เรามองไม่เห็นมันก็จะเบรกให้
ถูกต้อง
อือหือ
ถูกต้องฮะรถจะไม่ไปเลยนะครับ
อือหือ
เป็นไงบ้างครับพี่โบ๊ทเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม
ประทับใจ
โหของผมนี่เขาเรียก
<chuckles>
ถ้าพี่โบ๊ทพูดบอกว่าพี่โบ๊ทประทับใจนะของผมนี่บอกประทับใจมาก
โอ้โฮ
ก็เมื่อกี้เราสรุปกันแล้วไงตอนในเวลาตอนขับอะเห็นบอกผมบอก
ครับ ก็ผมประทับใจในเครื่องยนต์ไงครับ
ผมประทับใจมากทุกอย่างที่แบบใส่มาให้นี่แบบโอื้
อ
ยทั้งทุก gadget แบบใส่มาให้แบบเต็มปรีล้นพูดจนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้เย็นยังไม่หมดเลย
ม อืม ของผมก็พูดไม่หมด
ถ้าจะแบบ
เมื่อกี้ผมแค่คร่าวๆเองนะ
สาธยายแต่ละอัน แค่หยิบ G Victory Control มานะถ้าเอาเอามาอธิบายนะได้ครึ่งวันแล้วอะ
<chuckles> โอ้โฮ
เป็นไง
การทำงานก็ไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าจริงๆแล้วในเทคโนโลยีต่างๆที่แต่ละค่ายรถใส่เข้ามาให้
ไม่มีนะฮะแล้วก็เรื่องการกินน้ำมัน
อ่าฮะ
ของผมก็นี่เลยโอ้โห Mazda Skyactiv กินน้ำมันน้อยอยู่แล้ว
อื
สำหรับ สองจุดศูนย์
ม
เบนซินเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็ออกมาอยู่ที่ประมาณชิวๆสิบสามกิโลเมตรต่อลิตร
โอ
สิบสามนิดหน่อย
้นี่วิ่ง
ไม่ได้ย่องนะขอโทษ
วิ่ง วิ่งกันมาประมาณ สองร้อยห้าสิบ โลได้
ถูกต้องครับ
อืม ถือว่าโอเคนะ
แน่นอน
โอ้
เป็นไงเล่า
หัวเราะให้ก้องฟ้าเลยได้ไหมพี่ หัวเราะดังๆเลยได้ไหม ผม ผมผม <laughs> ของผมนะพี่
<laughs> อ้าวทำไมล่ะ
เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันแล้ว
อืม
อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน โอ้ ชิวๆพี่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด เอง ยี่สิบเอ็ด เอง นี่เราเหยียบกันมาด้วยนะ ร้อยสาม บ้าง ร้อยสี่ บ้าง ร้อยยี่ ต่ำกว่ากฎหมายกำหนดก็มี เกินบ้างก็มีบางช่วง เราตามๆกันอยู่ นับดิพี่ ต่างกันกี่เลข
เอ็ด
<chuckles>
ต่างกันแปดโลลิตรเลยเหรอ
ถูก นะ ก็ต้องถือว่าความเป็นไฮบริด
<laughs>
ความเป็นไฮบริด แม้ แม้ว่าของพี่จะเติม อี แปดห้าได้ มันก็คือประประหยัด
อ่าใช่ใช่
ประหยัดในส่วนการจ่ายเชื้อเพลิง
ครับ
อ่ะฮะ อันนี้ก็
เติมได้แค่
อ่าถ้า
อี ยี่สิบอ่ะ
อ่ะ แต่ก็คือถัง ถังน้ำมันเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากเขาแค่ประมาณ
อืม
สามสิบเจ็ด ลิตรเอง
อืม
คือเล็ก เล็กกว่า
โอ้เล็กกว่าของผมเยอะเลย
โอ้เล็กกว่าทั่วไปอือฮึ
อืม
แต่ในการได้ระยะทาง
อืม
แล้วก็ประหยัดการเติมได้มากกว่าพี่
กับราคาเนี่ยนะเราบอกกันมาตั้งแต่ต้นรายการเลย
ครับ อือฮึ
หนึ่งล้าน
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหราคาเท่ากันเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะ ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วครับว่าจะชอบคันไหน
อือฮึ
ระหว่างสองคันนี้
ถูก
ส่วนผมแน่นอนครับผมผมชอบของผมมากที่สุด
<chuckles> มันก็ต้องบอกนะ ก็คือแล้วแต่สไตล์ของคน สปอร์ต สนุก โอ้โห อ่ะ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครอบครัว เดินทางสบายๆ อ้าว ครอส ลุยได้ด้วย ถูกไหมพี่
ไม่รู้
แล้วก็ประหยัดด้วย
โอ้โห
อือหือไปประหยัดด้วยที่รู้ว่าประหยัดมาก
อันนี้อันนี้ยอมแพ้ <laughs>
ต้องบอกเลยอย่าฟังแต่เรา
ถูก
ต้องไปทดลองขับเองด้วยแม้
ใช่ครับ
มันจะขับได้น้อยแต่คือเราก็ได้ลองได้นั่งได้สัมผัสทั้งหมด
อืม อืม อืม
นอกจากที่เราพูดแล้วก็ไปลองเองด้วย
ใช่ครับ
นะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่สำหรับเราไหม
ถูกต้อง
อือฮึ
นะมาเริ่มต้นกันที่ปัญหาเลยดีกว่า
ครับ
ผมนี่ได้รับการโทรเข้ามา
อือฮึ
มีทั้งในอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
เดินเข้ามาบ่นเองก็มี เจอกับตัวเองก็มาแล้ว
<laughs> อ่า
นะฮะสำหรับเจ้า
ครับ
Mazda
อือฮึ
ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือว่าหลาย ๆ รุ่นที่เป็นเป็น Mazda ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
อือฮึ
นะฮะไม่ว่าจะเป็น Skyactiv หรืออะไร นั่นก็คือปัญหาของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
นะฮะ
อือฮึ
เสียกันบ่อยเสียกันเยอะ
อืม อืม
นะฮะก็ปัญหาก็น่าจะมาจากการการผลิตนั่นแหละ
อ่ะ
นะฮะเพราะว่าเขาผลิตออกมาทีนึงไม่ใช่สั่งผลิตโทรไปให้สั่งผลิตเนี่ยเป็นหมื่นลูก
อืม
อืมใช่ไหมเป็นหมื่นลูกเพราะฉะนั้นแล้วทั้งล็อตนั่นน่ะที่ใส่ลงมาในในรถหมื่นคันนั่นน่ะ
เพราะ
มันก็อาจจะเสียได้ใครมีปัญหาในเรื่องของปั๊มเองเนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปเปลี่ยน
อือฮึ
ในในศูนย์บริการ
อ่า
นะครับแล้วก็เขารับประกันอย่าลืมนะฮะแต่ว่าการที่จะทำให้มันเสียช้าลงก็คือการมีน้ำมันไว้เยอะๆหน่อยสักประมาณเกินครึ่งถังเพื่อที่จะทำให้ไม่ให้เกิดความร้อนในปั๊มนะฮะลดความร้อนในปั๊มเพราะว่าตัวน้ำมันปั๊มติ๊กเองเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำมันเนี่ยเป็นตัวระบายความร้อนด้วยนะฮะเมื่อความร้อนลดลง
อืม ครับ อือฮึ อืมอืมอืม อือฮึ
ก็อาจจะเสียช้าขึ้น
อ
นะครับ
ืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งในปัญหาของเรื่อง Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นก็คือ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เป็นปัญหาเลยนะ
อือฮึ
แบตเตอรี่ในส่วนของของพวก Start Stop เนี่ย Start Stop ยังไงก็ต้องใช้แบตเตอรี่เยอะ
อือฮึ
นะฮะมีการเสื่อมของแบตเตอรี่เร็ว
เพราะเขามี ไอ อี Loop อยู่
อ่าฮะไอ
อือฮึ
e-loop นั่นก็คือระบบแปลงไฟเท่านั้นแหละนะฮะ
อือฮึ
แต่ว่าที่เสียบ่อยก็คือมันจะต้อง start แล้วก็ stop บ่อย
อืม
นะฮะหยุดแล้วก็ใช้ไฟมาจากแบตเตอรี่
อือฮึ
ขึ้นเพื่อมาที่ start start รถ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ใช้แบตเตอรี่เยอะ
อืม
บ่อยมาก
อือฮึ
เกินโดยโดยเกินไปนะฮะ
ก็ อ่ะแล้วก็ในส่วน
อ่ะ คันนี้ล่ะ
อันนี้เพิ่งออกมาหมาดๆเรื่องในส่วนของระบบนู่นนี่นั่นก็เลยยังไม่ค่อยมี
อือ อือ อ่า
ในส่วนของออปชัน
อืมน้อยอ่ะ
ทำไม <laughs> เขาให้มันน้อยอันนี้ยอมรับเพราะผมก็พูดไปแล้วว่าเออทำไมเขาในราคาเนี้ย
อืม
ทำไมใส่ wireless charge มาไม่ได้
อืม
รุ่นน้องเขาก็ใส่มา ซี เอส อาร์
ครับ
นะครับอ่าอย่างช่อง ยู เอส บี เพิ่มหน่อยได้ไหม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าหลายๆอย่างเขาก็อาจจะลดอ่าในส่วนของทุน
เขาเรียกลดคอสลาพูดง่ายๆอ่า
<laughs> ก็ ก็เขาเอาไฮบริดมาใส่ให้แล้วอ่าหลายๆอย่างก็ต้องถอดออกไปถอดออกไปถอดออกไปเพื่อให้ได้ราคาที่มาอยู่ตรงนี้ราคาที่ตั้งตรงนี้
ถูก ครับ ครับ รวมถึงแบตเตอรี่ไฮบริดด้วยใช่ไหม
รวมถึงแบตเตอรี่ไฮบริดด้วย
ครับ
ว่าทำไมเขาถึงใช้นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์
ครับ
อ่าฮะทำไมไม่ใช้อ่าลิเธียมไอออน
ครับ
อ่าฮะเพราะก็เหมือนกัน
อืม
ก็ลด cost ลงมา
อืม
ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะพังเร็วหรือไงพังตอนไหนในระยะสิบปีคุณไปเปลี่ยนได้เลย
อืม
ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ใช่ไหมพี่โบ๊ท เวลาหมดหมดเวลาละ แต่ก่อนหมดเรามีอะไรฝากไว้พี่บอส
อ่าเราก็มีแอปพลิเคชัน Motor Mania นะครับที่ทุกคนควรต้องโหลดเก็บไว้
ครับ
เพราะเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมรถยนต์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นอยู่ในแอปนี้รวมถึง
ใช่ อือฮึ และก็การเคลื่อนไหวของข่าวสารในวงการรถยนต์อยู่ในนี้หมด
ถูกต้องครับผมอ่าเกมที่เล่นก็สามารถเล่นแล้วก็เอาตัว Monster เนี่ยไปวางอยู่ต่างๆเพื่อรอรับโปรโมชั่นได้
ใช่แล้วนะฮะก็โหลดกันครับที่
อือฮึ
App Store และ Play Store นะฮะแอปพลิเคชัน
Motor Mania ครับผม
ลองกันดูนะครับ
อือฮึ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรานะครับ
ครับผม
ทุกๆวันอาทิตย์ครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่งทางทีวี ห้า เอช ดี วัน กดหนึ่งครับ
รวมถึงอีกสามช่องทางออนไลน์ครับพี่กบ
ครับ
ทั้งทาง Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover
ครับ
ช่องทางที่สองครับ YouTube รายการของคนรักรถอันนี้ติดตามเราย้อนหลังได้แต่เราขอนิดนึง
ใช่ ทำไม
สั่นกระดิ่งกันไว้หน่อย
สับตะไคร้ด้วยไหม
อ่าถูกอ่าเวลาเรามาเมื่อไหร่
แน่นอนนะฮะเวลา ปุ๊บ เราจะได้เห็นกันทันที
อือหือถูกต้องครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายครับสามารถติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่
อือหือ ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วาไรตี้ ดอท คอม ครับผม
ครับผม
และสุดท้ายพี่อันนี้ขาดไม่ได้เลย
ครับ อะไรอ่ะ
ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดครับที่มอบรถ
ครับ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกครับให้ทางทีมงานเราเดินทางมาถ่ายทำรายการในวันนี้ครับผม
พลิกโลก ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไทยสไตล์ New Normal กับ Isuzu ครับจริงแล้วเนี่ยนะ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตเนี่ยนะเขาเป็นโครงการที่แบบให้กับโรงเรียน
ครับผม อือฮึ
ผมได้ยินมาว่าเขาทำไปแบบหลายโรงเรียนมากแล้วนะ